อืมวันนี้กินกุ้งแช่น้ำปลาอืม
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาเผ็ดเผ็ดเผ็ดพริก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 อืมอร่อยแซ่บ
สวัสดีค่ะ มาเจอกับเจ๊ปุยสะใภ้เยอรมันอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะวันนี้มีกุ้งค่ะ แล้วก็กะหล่ำซอยนะคะ วันนี้เราจะทำเมนูกุ้งแช่น้ำปลาค่ะ ตอนนี้กุ้งเราก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะคะ หมักแป้งมันไว้แล้วนะคะ แล้วก็ล้างแล้วเรียบร้อย เราก็มาทำการวางกุ้งใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเรียงไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ วันนี้ก็กุ้งเยอะค่ะ กุ้งเยอะค่ะ วันนี้ก็รู้สึกจะหิวเยอะมากค่ะ อยากกินค่ะ เพราะเมนูนี้ปุยไม่ได้ทำนานนานนานมากแล้วค่ะ คุณสาก็บอกโหเมนูนี้ไม่ได้กินนานมากแล้วนะคะ ก็พอเห็นก็ดีใจเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะจัดกุ้งเรียงกุ้งของเราไปอย่างนี้เรื่อยๆนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ นี่ค่ะ ก็แล้วแต่ใครจะทำยังไงค่ะ ให้ดูสวยงาม แต่วันนี้ปุยก็ไปแบบนี้นะคะ เรียงซ้อนทับกันค่ะ เพราะว่าเราก็มีกุ้งเยอะนิดนึงค่ะ เพราะว่าเวลาทำกับข้าวเวลาเราหิวหรืออยากอะไรก็มักจะเยอะไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เสียดายปุยไม่มีมะระนะคะวันนี้แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็กินได้เหมือนกันไม่เป็นไรค่ะ อร่อยเหมือนกันค่ะ เรามีใบสะระแหน่แล้วก็ผักกะหล่ำนี่ก็สุดยอดแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดมีมะระมาก็จะมีสุดยอดไปอีกแบบนึงนะคะ พูดตะกุกตะกักนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เราก็จัดไปเรื่อยๆค่ะ เรียงกันไปเรื่อยๆ นี่ไก่สำเร็จแล้วนะคะ ค่ะเพื่อนๆ เมนูนี้ก็คิดว่าทุกคนก็คงจะทานกันนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะกุ้งค่ะ นับตัวไม่ได้เลยใช่ไหมคะ เพราะเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำจิ้มกันเลยค่ะ น้ำจิ้มของปุยก็นี่ มีพริกสด แล้วก็ผักชี แล้วก็กระเทียม แล้วก็น้ำปลามะนาว แล้วก็น้ำตาลนะคะ ตามใจชอบค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่ได้เวลารับประทานเราก็จะ นำน้ำจิ้มมาราดกับ กุ้งของเราแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นไงคะทุกคน เมนูนี้ เตะตาต้องใจใครบ้างหรือเปล่านะคะ ค่ะเมนูนี้ก็เป็นเมนูอีกเมนูหนึ่งที่ปุยกับแฟนชอบกินนะคะ ขออนุญาต ด้วยนะคะถ้าใครไม่ ทานของดิบทานกุ้งดิบก็ เอาไปลวกแล้วก็ทำก็ได้ค่ะ แต่บ้านนี้ชอบแบบนี้นะคะอร่อยได้ที่ได้ใจค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆเราก็มา เอาสะระแหน่ จัดไปให้ดูสวยงามนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน เมนูนี้ อร่อยอย่าบอกใครเลยค่ะนี่ค่ะ สำเร็จแล้วเราก็จะอยู่ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเป็นไงน่าทานไหม มาค่ะมาทานกุ้งแช่น้ำปลากันนะคะ อย่าลืมกดติดตามปุยด้วยนะคะจะได้ชมคลิปต่อไปค่ะ
อืม
กุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งแช่น้ำปลาเผ็ดเผ็ดเผ็ดพริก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 อืมอร่อย แซ่บ